ดีครับ วันนี้ก็ออกมาเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย แล้วเพื่อนวางปลา เพื่อนน็อกปลากัน เราเพิ่งมา มาได้น็อกเหมือนเขาแล้ว ภาษาเรือบอกว่าเคี่ยวแล้ว ได้มากเคี่ยว เต็มกันไปหมด <laughs> เราเพิ่งออกกัน วิ่งมาแต่ดูนี่คนละ นั่นแหละ พอเขามานี่ก็มาวางกันก่อน เขาได้กันหมดเลย เต็มเลยเนี่ย ก็พ่วงเรือกัน ช่วยกันตัก ช่วยกันเอาอยู่พี่น้องเอ้ย เรามาทีหลังไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย เราช่วยกันตัก เรือสองสามลำก็เทียบกันตักกันอยู่เนาะ นี่ วาง เรามาทีหลังเผื่อไม่โอกาสไม่มีดวง เผื่อได้กับเขามั่ง <laughs> มายกลิกอยู่ก็ยัง ทำอยู่ก็ยัง ไม่แน่กันละ มาโอกาสทีหลังเพื่อน อาจจะดวงดีกว่าเพื่อน มาทีหลังดังกว่า <laughs> มาทีหลังดังกว่า เป็นไปได้พี่น้องนะ ก็จ้วงกันอยู่โน่พี่น้องเอ้ย ช่วยกันตักช่วยกันเอาอยู่ ทะเลมันเอาแน่เอานอนไม่ได้พี่น้องเอ้ย บางทีเรามาทีหลัง จะได้เปล่า โล ถุงๆ คนๆ มึงเล่ดิเนาะ ถุงใหญ่ๆ ตั้งเบ้เนาะ เราได้ถุงใหญ่กับเขามาอันนี้ มาทีหลังดังกว่า แต่ลำนั้นถุงใหญ่เนาะ ใครก็ใครจ้วงอยู่แล้วเนาะ ใครจ้วงของใครอะ
ไปเลย ได้สมาน
อ๋อ ไทยสมานดังอันนี้ บ้านนี้ ในเพื่อนได้จ้วงเลย
ได้จ้วงไทยสมาน
อ๋อ <laughs> เราเดี๋ยวก็ได้จ้วงกันสักเดียว เราไม่หมดกันแหละ คอยทะเล ดวงใครดวงมัน <laughs> ก็ได้กินได้อยากเด้อ ช่วยกันตัก เรามาทีหลังเดี๋ยวก็ได้จ้วง เดี๋ยวก็ได้เหมือนกันกับเขาพี่น้องเอ้ย น้องกำลังทำอยู่ก็ยัง ลำนี้กำลังลิกอยู่ ดวงใครดวงมัน เรามาทีหลังก็แล้วแต่ดวงของเรา ลำนี้กำลังยกลิกอยู่ แค่จะวางแล้ว กำลังเวียนอยู่ ได้ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอกาสใครโอกาสของมัน โอกาสใครโอกาสมัน มาทีหลังอาจจะได้ก็ได้มาก <laughs> ลำๆ ก็มาอยู่ตรงนี้กันหมด ปลามันขึ้นตรงนี้พี่น้องเอ้ย ลำนี้กำลังเอากันอยู่ มาทีหลังจะได้เปล่าเนาะ ปลาแป้นเต็มหมดแล้วเนาะ ไม่ใช่นอกปลาแป้นนี่ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ เข้ารับชม ขอบพระคุณครับ